สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดินทางแล้วครับ ทีมงานรถตู้นะครับ มื้อนี้ ไปแล้ว มุ่งหน้าสู่ท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ มื้อนี้เป็นงานฟรีนะครับ งานเจ้าภาพ งานบวชนะครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นได้จ้างรถแห่ยามกลางเว็นนะครับ แล้วก็ยามกลางคืนก็มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ฝนยังตกอยู่พี่น้อง ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยังครึ้มอยู่ครับ ฟ้าบ่ทันแจ้งออก ฟ้ายังฮ้องอยู่ บึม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 อยู่ โพด แพะก็ฮ้องหิว อยากออกนะครับ แต่ออกบ่ได้ มื้อนี้ฝนตกครับ ปล่อยบ่ได้นะครับ สำหรับแพะ ต่อไปถ้าเพิ่นไถนาหว่านข้าว เฮาก็ปล่อยบ่ได้แล้วเด้ครับ แพะนี่คือต้องหาอาหารให้อย่างเดียวเด้ บาดนี้ก็สิเป็นการเลี้ยงที่ยากขึ้นนะครับ ต้องหาหญ้าหาเฟืองให้เพิ่นนะครับ อาหารบ่ให้ขาด น้ำบ่ให้ขาดนะครับ ช่วงนี้เฮายังปล่อย ยามมื้อแลงเฮาปล่อยได้นะครับ ไปแล้วครับ เดินทางแล้วสำหรับทีมงานรถตู้นะครับ มุ่งหน้าสู่ท่าตูมสุรินทร์นะครับ ก็แบบที่บอกไปละพี่น้อง มื้อนี้งานฟรีนะครับ งานเจ้าภาพจ้างไปฉลองงานบวช กะสถานที่คับแคบเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าลงในเดิ่นเฮือนหรือว่าเดิ่นบ้านเจ้าของว่าซั่น หม่องจอดรถเครื่องรถหมอลำก็บ่มีนะครับ บ่แน่ใจว่าทางหน้างานท่าตูมสุรินทร์ฝนตกบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิตกทั่วประเทศนะครับ ฮ้องคักฮ้องแน่ได้ ถ้าได้ฮ้องนะ ถ้าได้ฮ้องนะคัก ปวน ปวน บิดคอ ฮ้องบ่คือบ้านคือเมืองเขาเลย ฮ้องบิดคอ บิดคอ บิดแข้งนะ เดี๋ยวสิไปยืนเบิ่งว่าเพิ่นสิฮ้องบ่ ออกบ่ได้ครับ ออกมาถืกฝนเป็นไข้เป็นหวัดทันทีนะครับ แพะ ปล่อยบ่ได้นะครับ เงียบ เงียบเลย เงียบ เงียบ ห้ามฮ้อง หลังคารั่วครับ นี่ พอฝนตกแล้วเราก็เห็นว่าหลังคามันรั่วนะครับ นี่พี่น้อง เนื่องจากว่าความชันมันบ่ได้นะครับ เนี่ย ความชันหลังคามันบ่ได้ ทางพุ้นเสามันจม ทางนี้เสามันบ่ลงนะครับ ดินมันแก่น ต้องหาเฮ็ดให้หลังคามันชันกว่านี้นะครับ มันสิได้น้ำไหล มันสิได้บ่ย้อยนะครับ นี่ เบิ่งแล้ว สิได้ลงไปนอนกองเฟืองแล้วมื้อแลง เบิ่งแล้วนี่ นี่กะเบิ่ง หม่องให้น้ำ หม่องให้อาหารแหม น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมหม่องให้อาหารแพะ อันนี้ล่ะ อันนี้ท่วมบ่ โอ้ย อันนี้แห้ง แต่อันนี้ท่วม หาหยังมาเช็ดน้ำออก สงสัยจะต้องเอาตะปูมาเจาะ เอาสว่านมาเจาะรูแล้วนี่ บ่ให้น้ำขัง หลบ เอามือนี่ล่ะเช็ด ฟ้าวกินเด้อ เปียกน้ำเด้อ เฟืองกะมีหลังคา ถ้าฝนสาดก็เปียก แต่อันนี้ฝนบ่สาดนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ได้ครับ สำหรับสองทอง ฝนยังรินอยู่ครับ ฝนยังรินอยู่ตลอดนะครับ ทางนั้นแจ้งออกแล้วครับ ทางศรีสะเกษแจ้งออกแล้ว แต่ว่าทางกันทรารมย์ยังครึ้มอยู่ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เสื้อชุดเซ็ตบ้านหอบฝันนะครับ จะมีสีม่วงนะครับ สีม่วง สีน้ำเงินครามนั่นจะเป็นชุดบ้านหอบฝันนะครับพี่น้อง คือเป็นสีเดียว ส่วนอีกสามสีนะครับ เป็นเซ็ตไอ้ลายขอพระราชทานนะครับ จะเป็นลายขอพระราชทานนะครับ สามสี สีฟ้า สีเหลือง สีม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสามสีสามแบบนะครับ คือว่าชุดนี้ที่เปิดจองจะมีสี่แบบนะครับพี่น้อง สี่สี สี่สีสองแบบครับ เป็นเสื้อสองแบบแต่ว่ามีสี่สีนะครับ งามครับ ตัวจริงคือสวยเลยครับพี่น้อง แบบอาจจะบ่สวยนะครับ แต่ว่าหยิบออกเป็นตัวจริงออกมาแล้วถือว่าสวยงามเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ หรือว่าเพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ หรือว่าทางต่อเตยนะครับ สั่งจองเข้ามานะครับ โอนบัญชีธนาคารกรุงเทพ ชนธนัทบุรกรเท่านั้นนะครับพี่น้อง บัญชีอื่นคือบ่แม่นนะครับ อาจจะบ่ได้เสื้อนะครับ ต้องเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพชนธนัทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่งสลิปนะครับ แจ้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ระบุไซส์เสื้อ สีเสื้อมาให้ชัดเจนนะครับพี่น้อง อาจจะมีข้อความตกหล่นนะครับ ถ้าบ่าวโทนยังบ่ทันได้อ่าน บ่ทันได้ตอบ หรือว่าบ่ทันได้กดหัวใจ สติกเกอร์รูปหัวใจ ให้ทักมาใหม่นะครับ ให้ทักมาใหม่นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปแรงก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อยู่ที่ท่าตูมนะครับ บ้านอีหยังเกาะ บ้านคอกโพ หรืออีหยังนี่ล่ะพี่น้อง อำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์เนาะ ไปให้กำลังใจกันได้ครับ มื้ออื่นกะสิได้โง่โค้งต่าวคืนมาที่อำเภอเขื่องในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เลยยางชุมน้อยขึ้นไปหั้นล่ะครับพี่น้อง ตำบลธาตุน้อยนะครับ ฝากไว้พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านแหน่เด้อครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ